สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ขณะนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดนะครับ วารินชำราบด่านพรมแดนช่องเม็กนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนๆนั้นอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถนนหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดนะครับที่เรากำลังสัญจรแล้วก็ดูคลิปอยู่ขณะนี้ครับเพื่อนๆ เริ่มต้นที่อำเภอวารินชำราบนะครับ ผ่านอำเภอสว่างวีระวงศ์ เข้าอำเภอพิบูลมังสาหารครับ จากนั้นนะครับเลี้ยวขวาไปที่ อำเภอสิรินธรนะครับแล้วก็สิ้นสุดที่อำเภอสิรินธรนะครับ ที่ด่านพรมแดนช่องเม็กครับ วันนี้นะครับผมจะนำความสำคัญของถนนหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าสมัยก่อนนั้นไม่มีถนนเส้นนี้ไทยกับลาวเชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับ ช่วงที่เพื่อนๆเห็นในคลิปขณะนี้นะครับคือช่วงที่ มุ่งหน้าสู่ด่านพรมแดน ช่องเม็กนะครับ ด่านพรมแดนช่องเม็กครับตั้งอยู่บนถนนหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดก็คือถนนเส้นนี้แหละนะครับ ที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปนะครับ ตรงข้ามกับด่านพรมแดนช่องเม็กนะครับมีด่านชื่อว่า ด่านสากลวังเต่าเมืองพลทองแขวงจำปาสักของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ช่องเม็กนะครับเป็นชื่อช่องทางที่ชาวไทยและ ชาวลาวนะครับ ขนส่งสินค้าไปมาหาสู่กันในอดีตนะครับ เมื่อก่อนครับ ถนนหนทางไม่เจริญเช่นนี้ครับ การขนส่งสินค้าเมื่อก่อนนะครับจากลาวมาไทยแล้วก็ไทยไปลาวนะครับ สินค้าส่งออกของไทยไปสู่ลาวที่สำคัญก็ได้แก่เกลือและก็น้ำปลานะครับส่วนสินค้านำเข้านะครับที่ไทยรับมาจากประเทศลาวได้แก่ลูกเล่วตาแข้งและของป่า การขนส่งเมื่อก่อนก็ขนส่งมาทางแม่น้ำโขงนะครับฝั่งลาวก็จะมาจากเมืองปากเซแขวงจำปาสักนะครับ ล่องเรือมาทางแม่น้ำโขงแล้วก็มาขึ้นที่ แม่น้ำมูลที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ แต่การขนส่งผ่านช่องทางแม่น้ำนะครับก็มีอุปสรรคมาก โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งนะครับ แม่น้ำมูลก็จะตื้นเขินครับมีเกาะมีแก่ง กีดขวางเส้นทางสัญจรทางเรือนะครับ บางครั้งไม่สามารถ ใช้เส้นทางทางน้ำได้ครับต่อมาการนำเข้าส่งออกสินค้าจึงเริ่มเปลี่ยนมาใช้เส้นทางทางบกนะครับโดยผ่านจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กซึ่งถือเป็นช่องทางติดต่อระหว่างอำเภอพิบูลมังสาหารกับเมืองโพนทองแขวงจำปาสักนะครับตั้งแต่พศสองสี่แปดสองถึงพศสองห้าหนึ่งแปด ได้มีการปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กเนื่องจากความไม่สงบและการเปลี่ยนแปลงการปกครองในราชอาณาจักรลาวนะครับ ต่อมาในปีพศสองห้าสามหนึ่ง ได้เปิดจุด ผ่อนปลนการค้าชายแดนและเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าสามสอง กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กอีกครั้ง ส่วนทางสปป.ลาวนะครับก็ได้จัดตั้งด่านสากลวังเต่าณบ้านวังเต่าเมืองโพนทอง แขวงจำปาสักขึ้นมารับรองการค้า ในบริเวณดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับ จนกระทั่งพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งอำเภอสิรินธรโดยแยกจากอำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอโขงเจียมนะครับ ในปี สองห้าสามหก จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดโครงการพัฒนาชายแดนช่องเม็ก เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในการเป็นประตูสินค้าสู่อินโดจีนจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างอาคารสำนักงานศุลกากรตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด บนพื้นที่ ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งการก่อสร้างได้ดำเนินการแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้ถนนหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด ก็ ถูกนะครับพัฒนาขยายขึ้นเป็นสี่เลนนับตั้งแต่พศนั้นเป็นต้นมานะครับ เพื่อ รองรับการขนส่งที่เจริญเติบโตขึ้นมาด้วยนะครับสู่อินโดจีนก็จะมีลาวเวียดนาม กัมพูชานะครับ ถนนเส้นนี้ก็ มี ผ่านจุดท่องเที่ยวที่สำคัญหลายจุดนะครับพัทยาน้อย วัดภูพร้าวสิรินธรนะครับ นอกจากจะสำคัญในการขนส่งแล้วยังสำคัญในด้านการท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม YouTube ช่อง หัวใจมีตีน Ontheway ครับขอบคุณที่คอมเมนต์แนะนำเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับที่ กด Subscribe นะครับจน ทำให้ช่องหัวใจมีตีนนะครับมียอด Subscribe สองหมื่นสองพันสองร้อย กับอีก ยี่สิบสอง คนนะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับขอบคุณคอมเมนต์ที่บอกว่า ทำให้ไม่เหงาในช่วงกักตัวนะครับอ่านแล้วก็มีกำลังใจครับ ทุกคอมเมนต์แหละครับอ่านแล้วมีกำลังใจหมดนะครับ ขณะนี้นะครับเราก็เดินทางเข้าใกล้ด่านพรมแดนช่องเม็กแล้วนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับด่านพรมแดนช่องเม็กก็จะ มีเฉพาะรถที่ขนส่งสินค้าเพียงเท่านั้นนะครับ ประชาชนลาวกับไทยนั้นยังข้ามไปมาหาสู่กันไม่ได้นะครับ ทางสปป.ลาวเขาก็กลัวทางไทยมากนะครับเพราะว่าผู้ติดเชื้อ ทางฝั่งประเทศไทยนั้นเยอะมากครับคลิปนี้ถ่ายเมื่อ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่วงนั้นโควิด สิบเก้า ยังไม่เยอะเหมือนช่วงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเราถึงแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีรถบรรทุกนั้นจอดรอข้ามไปฝั่งสปป.ลาวนะครับนี่คือฝั่งไทยนะฮะ คลิปนี้ก็จะยูเทิร์นกลับมาแล้วก็จะไปวัดภูพร้าวสิรินธรนะครับก็จะจบคลิปครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมผมลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ